อ้าววันนี้อาจารย์มาส่งขนมเองเลยเหรอ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวฉันจะมาซื้อของไปทำขนมต่อด้วยอะจ้ะ
อาจารย์นี่ขยันจริงๆ ทำขนมก็อร่อยเออดูสิขนมก็จะหมดแล้ว วางเลยวางเลย
แต่มึงไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้พี่ยิ่งเขามีลูกมีเมียใหม่แล้ว มึงอย่าหวังว่าพี่จะกลับไปหามึง กูไม่ได้ มึงก็ต้องไม่ได้เว้ย
นั่นไงผู้ว่าคนใหม่ของพวกเรา
อุ้ยยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่เลย
หล่อจริงแต่ก็ได้แค่มองอ่ะ ได้ข่าวว่าเมียเขาตามมาจากลำพูนเลยนะ
น้าจันให้มาบอกว่าน้าจันไม่อยู่จ้ะ อุ๊ยไม่ใช่จ้ะน้าจันให้มาบอกว่าน้าจันไปตลาด
น้าจันให้มาบอกว่า น้าจันไปตลาดอย่างนั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
น้าจันไปตลาด แล้วน้าจันคนไหนบอกสร้อยให้มาบอกฉัน
เออ น้าจันบอกว่าน้าจันให้มาบอกว่าน้าจันไม่อยู่น้าจันไปตลาดจ้ะ
แปลว่าน้าจันไม่อยู่ แต่น้าจันบอกสร้อยให้มาบอกฉันว่าไปตลาด
ใช่จ้ะ ไม่ใช่จ้ะน้าจันไม่อยู่จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันกลับก่อนแล้วกัน
เอ้าคุณพ่อทำไมวันนี้กลับบ้านเร็วจังเลยล่ะคะ คุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
จู่ๆนะจันเขาก็ไม่อยากเจอพ่อ เขาให้สร้อยมาบอกพ่อว่าเขาไม่อยู่บ้าน ทั้งๆที่เขาอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
น้าจันไม่น่าจะไม่มีเหตุผลแบบนั้นนะคะ
นั่นสิ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ถ้าอย่างนั้นให้หนิงลองไปสืบให้ไหมคะคุณพ่อ พรุ่งนี้หนิงจะเข้าไปหาอาจารย์พอดีเลย
ขอบใจนะลูก
นั่นไงผู้ว่าคนใหม่ของพวกเรา ได้ข่าวว่าเมียเขาตามมาจากลำพูนเลยนะ
กะทิพอหรือยังคะอาจารย์ น้าจันให้หนิงทำอะไรต่อดีคะ น้าจัน น้าจัน
อะไรจ๊ะ
ให้หนิงทำอะไรต่อดีคะ น้าจันคะ พ่อทำอะไรให้น้าจันไม่พอใจหรือเปล่าคะ ทำไมน้าจันถึงไม่อยากเจอพ่อ
น้าไม่อยากจะยุ่งกับคนที่เขามีลูกมีเมียแล้ว
แต่ว่า แม่หนิงก็ไม่อยู่แล้วนี่คะ
แต่ไม่ได้หมายถึงดาวแม่ของหนิง ความจริงมันก็ต้องเป็นความจริงวันยังค่ำ
ก็ว่าทำไมผมมาไม่เคยเจอคุณเลยสักครั้ง คุณมัวไปคุกกับไก่บ้านี่นี่เอง
เฮน มาพอดีเลย วันนี้หนิงไปหัดเรียนทำขนมมา มากินด้วยกันสิ เคน ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
นายไม่น่าทำกับหนิงแบบนี้เลย
มึงคิดจะแย่งหนิงจากกูใช่ไหมให้ลูก
เฮ้ยหยุดนะนี่เคนหนิงบอกว่าให้หยุดไงเฮ้ย
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำกับหนิงแบบนี้
แค่นี้เคนก็รู้แล้ว ว่าหนิงเห็นมันสำคัญมากกว่าเคนอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะเคน
ก็ได้หนิง ถ้าหนิงเห็นเคนไม่สำคัญในชีวิตของหนิงอะนะ เราสองคนเลิกกันเถอะหนิง
เราไม่จำเป็นต้องเลิกกัน เพราะว่าเราไม่เคยเป็นอะไรกัน โชคดีนะที่เคนแสดงออกให้หนิงเห็นเร็วอ่ะ มันทำให้หนิงรู้ว่าหนิงคิดไม่ผิดจริงๆที่ไม่คบกับเคนเป็นแฟน เราจบกันแค่นี้เถอะ ไปกันเถอะไหม
เอ้าไม้ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือพอดีว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามาไม่เป็นไรแล้วครับ
พ่อคะ วันนี้นะจันสอนหนิงทำขนมเปียกปูนด้วย นะจันจำได้ด้วยนะคะว่าพ่อชอบ แล้วหนิงก็แอบไปสืบมาให้แล้วนะคะว่าทำไมนะจันถึงทำเหมือนโกรธพ่อ
เพราะอะไรลูก
เพราะว่าแม่เขาคิดว่านายยิ่งมีภรรยาแล้วแต่ไม่ได้บอกแม่นะครับ
ทำไมจันถึงคิดแบบนั้นล่ะ
มีไอ้หยังกับเจ้า
เมื่อมรสุมรอยแรงรอยราท้องฟ้าสดใส เมื่อคืนที่มืดมนเลยผ่านไป